จะมาย้ายรถครับย้ายรถให้ป๋านวมครับ กลับรถไหนวะ จะกลับตรงนี้แหละ รับจ็อบอีกแล้วครับพี่น้อง ยังไม่รู้ว่าจะย้ายไปไหนเลยครับโอ้โหออกมารับจ็อบแต่เช้าก่อน ตอนนี้เป็นตูดหม้อครับ มาแล้ว ป้าสวัสดีครับ ไปลงไหนครับเนี่ย อยู่กับป๋านวม <laughs>
สายสี่สี่
เส้นไหนครับเส้นเขื่อนบ่
อ่าอยู่บนเนินนั่นแหละ
อ๋อตรงวัดบ่
ไม่เราขึ้นไปปุ๊บตรงเนินปุ๊บมันจะมีร้านแอร์ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋ออยู่ตรงบนเนินตรง
เออตรงของนายกอุ๊ดอ่าตรงข้ามกับร้านแอร์
อ๋อตรงข้ามกับร้านเอลงเนินไปนิดนึงใช่ไหมครับ
ลงเนินนิดหนึ่งก็เลี้ยวซ้ายไปตรงร้านแอร์น่ะเอาเท่าไหร่
อ๋อครับ ครับผม ไหนครับ
เอาเท่าไหร่
แล้วแต่ป๋าครับ
โอ้แล้วแต่ให้พันเดียวแค่นั้นแหละก็แล้วแต่
ครับผม
ให้แต่ค่าน้ำมันก็นั้นแหละ
<laughs> ครับ
เดี๋ยว อันนี้
เอาไปไรขายครับ
ไม่มีอะไรไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีงานก็เลย
อ๋อครับ
ขายมุนมุนไปก่อน
มันเป็นภาระเราเนาะ <laughs>
ไปขุดสระให้นายกอู๊ดสัก
ครับป๋า
สี่วันอย่างนั้นนะ
อ๋อ อ๋อแกขายเทรลเลอร์แล้ว อ่ะเดี๋ยวป๋าแกขึ้นเองครับ โอ้ ต้นไผ่เต็มทางเลย โอ้แต่ป๋า งานก็เยอะนะครับ <laughs> ยังไม่ได้หยุดเลย โจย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 บอมขับเองบอ ครับบอม
ครับ
ขับเองเนี่ย ไอ้ยะ
ไอ้ รูลเลอร์มัน แตกหมดเลยข้างหนึ่ง
โรลเลอร์แตกหมดเลยนี่
นั่นแหละ
โอ้โห
แล้วเจอดินเหนียวมันเคยจะเกาะนี่หรอ
นั่นแหละ อ๋อโรลเลอร์แตกหมดเลย
มาแล้ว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 มา ลง มาอีกมาอีก ว้า หางสั้นแม่งโคตรสูงอ่ะใช่ไหม
นั่นแหละ <laughs> หางสั้นขึ้นสูง
สูงจริง ดูอ่ะ
<laughs> แต่หางยาวนี่ขึ้นง่ายกว่าด้วยเนาะ
นั่นแหละสูงไม่สูงพี่ดูปลายกระบอกดูมัน
เออ
เกือบสูบหนอนั่นแหละ ว้า ได้อยู่สองเมตร
แจ๋ว
เฮ้ยเฮ้ย พี่แซมเอาท่อเดิมยัง
นั่นแหละ
เดินเฮ้ยสาย
ประมาณนี้ก็ได้ปะ ปะ บิดตูดเอาหน่อยครับ อีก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  โอ้ ได้แล้วครับแค่นี้แหละ
มันเริ่มมันแตก
อ๋อโอ้ roller แตกหมดเลย
นั่นแหละก็เลย มันทองมามันเลย
อ๋อ มันแตกหมดเลยนะป๋า
ครับ บ้านอยู่ตุยบ้านที่มันทองกับเรา
นี่เลยข้างนี้เลย
อ๋อ
ไม่ได้ แต่แต่ถ้าเราได้ปั่นมันก็
ครับ
เรารู้ บอมมันก็ต้องหา บอมขึ้นไปก็เจอเลย
ครับ
เลี้ยวไปตรงนั้นก็จอดอยู่กันนั่นแหละเลี้ยวไปประมาณร้อยเมตรก็จอดเลย
ครับผม
เลี้ยวไปก็จอดอยู่ตรงที่ถูกด่านนั่นแหละ
โอเคครับป๋าไป <laughs> โอ้ ขึ้นมออีกแล้ว อยู่กับจานบอมครับเออสวัสดีครับ
สวัสดีจันสุบุรีเนี่ย
<laughs>
เพิ่งกลับมาจากชนครับมาช่วยลุง
อ๋อ เอามาช่วยลุงเหรอ
ครับ
เออดีแล้ว
ขอบคุณขอบคุณพี่แซมมากที่มาย้ายรถให้
เออ <laughs> บริการได้เสมอครับ
ครับผมเป็นกันเองเสมอ
อืม ใกล้ถึงแล้วครับพี่น้อง
หน้าฝนครับวิ่งดินไม่ค่อยได้วิ่งริมริมงานไม่โครไป
แบ่งเลยวะเอ้ยจอดแล้วทางนี้จอดแล้ว <laughs> ว่าถือว่าถ้าถ้า
น่า น่าน่าจะมีแบบ สระหลวงสักเนาะ
อืม
ยืนพื้นสองคันอะไรเงี้ยครับ
เนี่ย
ร้อยสี่กับร้อยสาม
อืม <laughs> ก็พูดไป ว่าถ้ามีงานทำช่วงนี้ก็โอเคแล้วหน้าฝนเขาจอดกันหมดแล้วแต่จานบอมยังไม่จอดเลยเนาะ
ริมริมไปจอดไม่ได้รถมีงวด
ริมริม เอ๋
ยังมีงวดอยู่
<laughs> ยังมีงวดอยู่ นี่จะถึงหน้างานแล้ว นี่ก็ถึงหน้างานแล้ว โอ้ งานเยอะนะเนี่ยปลานวม ระบบสายรัดบ่ อ๋ออ๋อธรรมดามันเลื่อนเลยเนาะป๋า อันนี้ใส่บานพับเอาบ่ <laughs> ครับ เลยเลย
ทำเก็บ
ดอลเลอร์ก็แตกหมดเลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนครับ หาเงินก่อน โอ้จานบอมเนี่ยก็ขับนิ่มเหมือนกันนะ ลงนิ่ม ไป ไป ปิดจ็อบครับ เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ